สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะให้ไพ่เป็นตัวเล่าเรื่อง คลิปนี้ก็คือไม่ได้ตั้งหัวข้อเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะมาดูพลังงานของคุณกัน ดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ โอ้โห สถานการณ์ของคุณตอนนี้ หนักเนาะ หนักมากเลย หลายๆคน น่าจะเพิ่งเจอกับเรื่องราวที่ ช็อกมาหรือว่าเป็นอะไรที่ แตกหัก พังทลาย แหลกสลาย หรือล้มเหลวผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ บางคนเพิ่งสูญเสีย สูญเสีย อะไรไปแล้วทำให้เสียศูนย์ด้วย <laughs> ไม่ใช่แค่สูญเสียนะ แต่เสียศูนย์ด้วย เจ็บปวดมาก ทุกข์ทรมานมาก กลางวันก้มหน้าก้มตาทำงาน หานู่นหานี่ทำ ทำให้ตัวเองยุ่งเข้าไว้ พอตกกลางคืน ก็เศร้า เหงา หม่นหมอง ไปเจออะไรมาเอ่ย เป็นเรื่องที่สะเทือนจิตใจคุณมากๆอ่ะ ไม่ว่าคุณเอ่อเจอปัญหาเรื่องอะไรมานะคะ แต่ผู้อ่านรู้สึกว่ามันสะเทือนจิตใจคุณ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนแหลกสลายอ่ะ เหมือนฟ้าผ่า เหมือนทุกอย่างมันพังทลายลงไปหมดเลยอ่ะ ตอนนี้คุณเหงามาก คุณเหงา คุณเศร้า คุณทุกข์ใจ คุณเจ็บปวด มันจบสิ้นลงไป บางสิ่งบางอย่างมันได้จบสิ้นไป คุณเพิ่งจะยอมแพ้ กับความรักความสัมพันธ์ ที่มันเหมือนกับ มันจะไปไม่รอด คุณอาจจะเหนื่อยมาเยอะ อาจจะเจ็บมาเยอะ หรือถูกทำร้ายจิตใจมา คุณยอมแพ้ คุณหันหลังให้ละ คุณเลิกละ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ ใจคุณ ใจหนึ่งคุณก็ยังอยากที่จะ ฮึดสู้ ยังอยากที่จะสู้อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะคุณยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่ ยังมีความรู้สึกคิดถึง ยังโหยหา ยังต้องการ ยังปรารถนาเขาอยู่ คุณยังมีความลังเล คุณไม่ได้ move on ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้คุณจะพยายามทำนู่นทำนี่เพื่อให้ลืม เพื่อให้ลืมเรื่องราวเก่าๆ แต่ในใจคุณจริงๆ คุณไม่เคยลืมเลย โดยเฉพาะเวลากลางคืน เวลากลางคืนคุณเหงา คุณเศร้า แล้วคุณก็คิดถึงเขามากๆ ใจหนึ่งคุณอยากสู้ แต่อีกใจหนึ่ง คุณก็ยอมแพ้ไปแล้ว อืม คุณน่ะ มั่นคงกับเขามากนะ แล้วคุณก็เหมือนกับ จริงๆแล้วอ่ะ ในส่วนลึก ส่วนลึกในใจคุณน่ะ เหมือนคุณยังรอคอยเขาอยู่อ่ะ คุณยังรอคอยเขาอยู่ แต่คุณ คุณ รอคอยแบบ แบบไม่ทำอะไรอะค่ะ เพราะส่วนหนึ่งใจคุณก็ถอดใจไปแล้ว คุณยอมแพ้ไปแล้ว อย่างที่บอกอะ คุณยอมหันหลัง คุณยอมเลิกลา แต่อีกใจหนึ่งก็คือคุณก็ยังมีความหวัง ตอนเนี้ยมันยัง move on ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็ยังคงรอเขา แต่คุณจะไม่ทำอะไร ก็แค่รออยู่ที่เดิม รออยู่นิ่งๆ ใครบางคนนะ มีความคิดอยู่ในหัวตลอดว่าฉันอยาก move on ฉันอยาก move on ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ ฉันอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันไม่อยาก ได้เขาแล้ว ฉันไม่อยากเจ็บอีกแล้ว ไม่อยากทนอยู่กับ ปัญหาต่างๆ ไม่อยากทนอยู่กับเรื่องจุกจิก เรื่องงี่เง่านู่นนี่นั่น แต่ก็ทำไม่ได้สักที ใจลึกๆอยากจะตัดให้ได้ อยากจะให้มันจบแบบจบสิ้นไปเลย แต่ ก็ยังทำไม่ได้ ยังปลดปล่อยตัวเองไม่ได้ มันยังมีอยู่ในหัวอยู่ ผู้อ่านจะบอกว่ามันเป็นธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลย คุณจริงๆอ่ะคุณไม่ต้องไปฝืน ตัวเองหรอก แต่ว่าเดี๋ยวเวลานะคะ เดี๋ยวเวลามันจะช่วยเยียวยาทุกอย่างเองแหละ บางทีมันอาจจะยังเป็นแผลสดอยู่อ่ะ มันก็เลย มันก็เลยยังเจ็บปวด อืม แต่พอเวลามันผ่านไป มันอาจจะกลายเป็นแค่รอยแผลเป็น ถึงมันจะมีร่องรอยอยู่ แต่มันก็ไม่มีความรู้สึกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แค่ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ บางทีสิ่งที่คุณทำอยู่ก็อาจจะช่วยได้นะคะ ก็คือพยายามทำตัวเองให้ยุ่งเข้าไว้ หานู่นหานี่ทำ ไม่ให้ตัวเองว่าง แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดอะ คุณเจ็บปวดมากๆ อืม คุณรู้วิธีที่จะหลุดพ้นจากจุดนี้นะ ก็คือคุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกจากจุดนี้ให้ได้ คุณรู้แหละว่ามันต้องทำยังไง เพียงแต่คุณยังทำไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเอง ขอดู แนวโน้มความรัก ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไง ในอนาคต คุณจะลืมเขาได้ไหม คุณจะ move on ได้ไหม จะมีคนใหม่เข้ามาไหม โอ้ ผู้อ่านว่า ในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่เขาจะ กลับเข้ามา ในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง และทำให้คุณน่ะ ปวดหัว ทำให้คุณเครียด แสดงว่าจริงๆอ่ะส่วนลึกในใจคุณน่ะ คุณไม่อยากได้เขา เขาอาจจะทำอะไรแบบ ทำร้ายจิตใจคุณมามากอะค่ะ แล้วคุณรู้สึกไม่อยากได้เขา แต่แต่ อีกส่วนหนึ่งในใจคุณมันก็แค่ยังลืมเขาไม่ได้ ยังตัดเขาไม่ได้ มันยังคิดถึงนั่นแหละ มันยังคิดถึงอยู่ มันยังมีความแบบอาลัยอาวรณ์อยู่ แต่ก็มีความคิดว่า เอาจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้อยากได้คนนี้ ฉันก็อยากจะ move on ให้ได้ ฉันอยากเลิกรักคนคนนี้อ่ะ เออ ใจคุณอ่ะ ใจคุณอยากเลิกรักคนคนนี้ แต่เขาดูเหมือนเขาจะกลับเข้ามาง้อ แล้วก็ทำให้คุณหวั่นไหว ทำให้คุณลำบากใจ เพราะอาจจะมาตอนในในตอนที่คุณเนี่ย กำลังจะ move on ได้แล้ว คือแบบเริ่มดีขึ้นแล้วอะ พอเริ่มดีขึ้นแล้วเขากลับเข้ามา แล้วคุณก็แบบ มาทำไมตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือฉันกำลังดีขึ้นแล้ว ฉันกำลังแบบทำใจได้แล้ว พอเขากลับมาอีกคุณก็ หวั่นไหวอีก คุณก็เริ่มมีความรู้สึกอีก แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ไม่ได้อยากได้เขาไง เออ คุณไม่อยากเจ็บอีกอะไรอย่างเงี้ย อีกส่วนหนึ่งนะ บางคนครอบครัวมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ครอบครัวคุณครอบครัวเขาบางที ครอบครัวของคุณอาจจะรู้จักกับเขา แล้วก็อาจจะสนับสนุน อาจจะแบบว่าพยายามช่วยพูด อยากให้คุณกับเขาคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ย หรือครอบครัวเขารู้จักคุณ แล้วก็อยากให้เขากับคุณดีกัน ครอบครัวมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางคน บางคนอาจจะเคยเป็นสามีภรรยากัน หมายถึงคุณกับเขาอะเนาะ มีความเป็นครอบครัวกันถึงจะเลิกลาไปแล้วอะแต่ว่าบางทีมันยังตัดกันไม่ขาด แล้วก็คนรอบๆตัวเนี่ยก็อาจจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนที่แบบว่า เออ ก็อภัยให้เขาไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ย มาพูดเป่าหูคุณ มาแบบมาโน้มน้าวคุณว่าแบบ ให้ ยอมคืนดีกับเขา ให้อภัยให้เขาเถอะ อืม ทั้งๆที่คุณน่ะ กว่าจะผ่านจุดที่ทุกข์ทรมานจุดที่เจ็บปวดมาได้ มันยาก มันลำบาก พอกำลังจะทำใจได้ พอกำลังจะเริ่มชิลขึ้น เขากลับเข้ามา อืม เขากลับเข้ามา มาทำให้คุณรู้สึก หวั่นไหว กลับมาทำดีด้วย กลับมาง้อ กลับมาขอคืนดี แล้วคนรอบข้างดันเห็นดีเห็นงามอะไรกับเขาอีกอย่างเงี้ย คุณเนี่ยก็หนักใจเลย หนักใจมากๆ อะ ถ้างั้นขอถามหน่อยว่า แล้วถ้าคุณสมมุตินะ ถ้าคุณกลับไปคืนดีกับเขาจริงๆ มันจะเป็นยังไง มันจะดีไหม ถ้าคุณกลับไปคืนดีกับเขา จะเป็นยังไง มันจะดีไหม โอเค เอ่อ ถามว่ามันจะดีไหม มันก็ดีนะคะ มันก็ เหมือนกับเป็นการได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ย รักใหม่แต่เป็นกับคนเดิม คือ มันก็มีความสุขแหละ แสดงว่า ใจจริงในส่วนลึกลึกๆของคุณกับเขาอ่ะ มัน มันยังรักกันอยู่ มันยังมีกันและกันอยู่ แต่มันก็อาจจะมีผิดพลาด พลั้งเผลอทำอะไรผิดต่อกันไปบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันไม่ใช่ว่ากลับมาแล้วทุกอย่างมันราบรื่น เพราะบาดแผลที่เคยมีอ่ะ มันน่าจะเป็นบาดแผลลึก มันติดอยู่ เอ่อ ติดอยู่ในใจคุณ วันดีคืนดี ถ้าทะเลาะกันขึ้นมา คุณ คุณก็อาจจะขุดเรื่องเดิมๆ อาจจะนึกถึงเรื่องเดิมๆ ทั้งที่ก็ไม่ได้อยากจะนึก แต่มันน่ะไม่เคยหลุดไปจากใจคุณ มันยังอยู่ในหัวของคุณ มันยังอยู่ในความรู้สึกจิตใต้สำนึกของคุณ ไอ้ความเจ็บปวดครั้งเก่าครั้งหลัง แล้วถึงเขาจะกลับมา กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ คุณสองคนอาจจะยังรักกันอยู่ ก็ยังเริ่มกันใหม่ได้ ยังอยู่ด้วยกันได้ ยังมีความสุขด้วยกันได้ แต่ความรักที่ สมมุติว่าถ้าครั้งแรกที่เคยรักกัน ที่เคยคบหากันเนี่ย คุณให้เขาได้เต็มร้อย แต่ครั้งนี้กลับมาเริ่มใหม่อะค่ะ มันจะไม่เต็มร้อย เพราะว่า ยังไงซะ เขาก็มีความผิดติดตัว เขาก็เคยทำให้คุณ รู้สึก เจ็บปวด ถึงเขาจะกลับมาทำดีกับคุณแค่ไหน คุณก็ยังรู้สึกหวาดระแวง ก็ยังรู้สึกไม่ไว้ใจเขาแบบเต็มร้อย ต่อให้คุณจะพยายามที่จะลืมเรื่องอดีต ต่อให้คุณพยายามลืมเรื่องที่เขาเคยทำไว้ พยายามที่จะให้อภัย อยากจะให้อภัยเขาแบบ เต็มร้อย อยากจะรักเขาให้หมดทั้งใจเหมือนเดิม คุณก็ทำไม่ได้ คุณก็ทำไม่ได้ พยายามจะไม่รื้อฟื้น แต่พอวันดีคืนดี เรื่องเดิมๆมันก็กลับมา มาทำให้คุณคิด มาทำให้คุณ หงุดหงิดใจ ได้อยู่ดี แต่ไพ่ดีมีมากกว่าไม่ดีนะคะ ผู้อ่านมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นแค่ เอ่อ ปัญหามันก็คือ มันเป็นแค่ ความรู้สึกอะ เป็นแค่ความรู้สึกที่ที่มันค้างคาใจ ที่เราไม่สามารถลบมันออกไปได้แค่นั้นเอง อืม แต่โดยรวมเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อ การกลับมาเริ่มต้นใหม่ของคุณกับเขา มันก็ไปได้สวย มันก็ไปได้ดี เพียงแต่มันไม่ได้แบบราบเรียบ ราบรื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มี มีขรุขระบ้างนะคะ ยังมีรอยร้าวในอดีตเข้ามา เข้ามาทำให้ หดหู่ เข้ามาทำให้เสียใจอยู่เป็น พักๆ อยู่เป็นระยะระยะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าคุณกับเขาจะกลับมาคืนดีกันจริงๆ ถ้าคุณยังจะไปต่อกันจริงๆเนี่ย ก็ ต้องทำใจร่มๆ ทำใจเย็นๆ มีสติให้มากๆนะคะ พยายามปล่อยผ่าน อะไรที่มันแล้วไปแล้วก็ให้มันแล้วไป พยายามแบบ เออ ถึงมันจะยังคิดอยู่อะ ถึงมันจะยังอยู่ในความรู้สึกอยู่ในหัวอยู่ของคุณนะนะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องดึงมันมาพูด ไม่จำเป็นต้องดึงมันออกมาทุกครั้งที่คุณสองคนทะเลาะกัน เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาอีก ประมาณว่าแบบพอทะเลาะกันแล้วก็เอาความผิดครั้งเก่า เอามาพูด เอามาบ่น เอามาด่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่จบสักที อืม แล้วมันก็สร้างความเจ็บปวดให้ทั้งกับคุณแล้วก็กับเขาด้วย แล้วมันจะกลายเป็นบาดแผลที่แบบ เหมือน เหมือนแผลที่มัน มันเป็นแผลเป็นแล้วอ่ะ มันแผลมันหายแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีรอยอยู่ พอยิ่งไปซ้ำมันมากๆ ไปกรีด เหมือนไปกรีดมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างเงี้ย แผลมันก็จะฉีกขาดอีก มันก็จะเจ็บอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้มันอยู่ในใจ ต่อให้คุณยังรู้สึก ก็เก็บมันเอาไว้แล้วกัน แล้วพยายามนึกถึงแต่เรื่องดีๆ นึกถึงความรู้สึกดีๆแล้วกัน ถ้าคุณยังอยากไปต่อกับเขาอะนะ ถ้าวันหนึ่งเขากลับมาง้อคุณแล้วคุณยังต้องการไปต่อ เพราะว่าอาถามว่ามีความสุขไหม มันก็มีแหละเนี่ยนะคะ ถามว่ากลับมาคืนดีกันแล้วมันจะดีไหม มันก็ดี เออ มันก็ดีอยู่ อืม แสดงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนเป็นคน เอ่อ ค่อนข้างเซนซิทีฟอ่อนไหว แล้วก็ แล้วเรื่องที่เขาทำไว้ในอดีตอะ มันอาจจะรุนแรงกับคุณมากจริงๆก็ได้ คุณก็เลยเหมือน ลืมไม่ลงอะค่ะ มันลืมไม่ลง ต่อจะ ต่อให้คุณจะให้อภัยเขาไปแล้ว ต่อให้คุณยังรักเขา คุณอยากจะคืนดีกับเขาแค่ไหน แต่ว่าในใจคุณก็ลืมไม่ลงอยู่ดี อืม อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ไหนดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมซิ ไพ่ Oracle มีอะไรอยากจะบอกคุณ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม This could be the one อ่า แสดงว่ายังไงก็คงหนีกันไม่พ้น คนนี้แหละคือคนที่ใช่ อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> Playfulness อ่ะนี่ไง ก็คือถ้าจะกลับมาดีกันก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือให้คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ ทำใจให้มันสบายๆ ให้มันสนุกสนาน รื่นเริง อย่าหม่นหมอง อย่ามัวหมอง อย่าคิดถึงแต่เรื่องแย่ๆ อย่าคิดถึงแต่ความทุกข์ ถึงมันจะยังอยู่ในใจแต่แต่ก็ปล่อยผ่านมันได้นะคะ แล้วก็เนี่ยพยายามสร้างความสุข สร้างความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน ถ้ามีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน ได้กลับมาอยู่ด้วยกันก็ สร้างความรักครั้งใหม่ขึ้นมานะคะ ให้มันหวานกว่าเดิม ให้มันดีกว่าเดิม อะไรที่เคยผิดพลาด อะไรที่เคยเป็น เป็นปัญหา ก็ให้มันเป็นบทเรียน เราจะได้ไม่กลับไปทำมันอีก จะได้ไม่เกิดขึ้นอีก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พยายามที่จะสร้างสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันมีแต่ความสนุกสนานรื่นเริง อย่าทำให้มันอึมครึม อย่าทำให้มันหม่นหมอง นะคะก็จะได้มีความสุขกันทั้งสองคน โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ